ก็สิ3-4 ปีนี่ล่ะ เอาแต่ว่ามาเปิดใส่บางปีเหมือนกัน มื้อนี้วันที่13เนาะ13 ตุลาคม
มันตำรวจแม่
ใส่ หม่องไฟแวบๆว่าแม่นเนาะ
ป้าแบบนี้ ไม่หนังเลย หนังแล้วกันเนี่ย ทั้งงานอะไรเงี้ยตับเลย โอ้เผ็ด เผ็ดตำมะฮุ่งอ่ะ
เอาได้ซื้อตะมงอยู่บ่
โอ้ยซื้อแล้วเนาะ
คือเร็วจัง หมายว่าเจ้าว่าเขาไปซื้อตะมงไปว่าเห็นเจ้า
อยากไปสั่งตำมะฮุ่งไว้อยากไปซื้อนั่นอยากไปซื้อนี่ ครบแล้วยังไปเอาตำมะฮุ่ง
อืมอืม โอ้มาติดเทิงทางด่วน มันแม่นอีหยัง พากันเฮ็ดอีหยังกัน ติด